อ๋อ มันใส่ขนมจีนแล้วก็ปลาทูใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เซตละสี่สิบบาท
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้แม่เหียเขามีตลาดนัดแล้วนะครับ ทุกวันอาทิตย์ เดี๋ยวพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้างครับ มีอะไรเนี่ย ไข่นกกระทาเหรอ น้ำพริกก็มีเว้ย น้ำพริกน้ำย้อย ขายไงครับนี่
มีหลายราคานะคะ
อืม
อร่อยมาก
เหรอครับ
กินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ทำที่ไหนอะพี่
อันนี้เป็นของจังหวัดแพร่ค่ะ
หมายว่าทำบ้านเราหรือว่าเอาจากแพร่มาเลย
จากแพร่มาเลย
อ๋อ
อำเภอรอง
เพราะว่าน้ำย้อยจะดังที่แพร่เนาะ
ใช่ค่ะ นี่ของแพร่อำเภอรอง
อืม วันนี้แอปเปิลเมือง
แอปเปิ้ลเมือง
ขายไงครับ
โลหกสิบค่ะ
อืม
จากแปดสิบเหลือหกสิบละมันจะหมดละ
มันกินเหมือนแอปเปิลไหมครับ ต้องปอก
ใช่ค่ะปอกเอาเปลือกมากินเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันจะหวานนุ่มอร่อย
เอาครึ่งโลได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาปาป้าซาโมซ่าก็มีเฮ้ย ซาโมซ่านี่ขายเป็นชิ้นหรือว่าต้องสามชิ้นขึ้นไป
ชิ้นละสิบบาทค่ะ
เอามาลองก่อนหนึ่งชิ้น ซาโมซ่านี่เป็นของอินเดียเนาะเพราะผมเคยจำได้ผมเคยกินอินเดีย นี่ขายไงครับนี่ ชิ้นละเท่าไหร่ครับ อ๋อ ชิ้นละสิบบาท ยำขนมจีนปลาทู ขายไงครับพี่
ค่ะ มีปลาทูมีหมูยอค่ะ
เอาปลาทูหนึ่ง
ค่ะเอาเผ็ดไหมคะ
ธรรมดาครับ
ธรรมดาปลาร้าได้นะคะ
ครับ
ยำไปเลยหรือแยกน้ำดีครับ
ยำไปเลยครับ
พี่เคยไปเดินกาดช่วงโค้งมอชอไหมคะ
เออเคย
ค่ะ อยู่ตรงนั้นนะคะ
อ๋อ มันใส่ขนมจีนแล้วก็ปลาทูใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เซตละสี่สิบบาท
ครับ
โอ้ผักก็มี โอ้ข้าวโพดโอชีสก็มี หอมฉุยเลย
ไม่ผสม แต่ว่าจะผสมถ้าลูกค้าต้องการค่ะ